ในการเข้าฉากกับคนคนนี้เขาบอกว่าต้องจิตแข็งพอสมควร เพราะว่าไม่งั้นจะหลุดหัวเราะหลายๆ ครั้งด้วย กับใครครับ คนไหน คนนี้เหรอ
เออน่าจะพี่
ทำไมครับ
คนคนนี้เลย
นัดไปยิงมุกอะไรใส่คนอื่นหรือทำ
ไม่นะผมวางตัวโอเคต
ผมว่าตัวดีแล้วนะ
โอ้โหเดี๋ยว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 
ใช่
ว่าตัวโอเค
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยว
เนี่ยอันนี้คือบรรยากาศที่ผมโดนในกองผมโดนกลั่นแกล้งและใส่ร้ายตลอดเวลา
นี้
โดยคนกลุ่มเนี้ย
โดยคนกลุ่มนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยนะคืออย่างซีนที่เห็นในตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
ซีนสุดท้ายที่พี่นัทตะโกนขึ้นมาว่าอะไรนะ
อะไร
ก็มีความรักตามวัยอ่ะ
ใช่นั่นเขาก็ improvise นะคะ
อันนั้นสิ่งที่เขาเติมมาให้นะครับ
แล้วคือแบบหนูที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วได้ยินสิ่งนี้แล้ว
อ๋อ
มันก็หลุดขำบ่อยมาก
คือผมก็ไม่คิดว่านาเป้จะมาใส่ในหนังไงมันก็แบบ
แต่ดีที่ไปแล้วใช่ไหม
take ท้ายๆแล้วเราก็เริ่มอึดอัดแบบโดนด่าอยู่นั่นแหละว่าแบบทำไมไปมีแฟนอะไรเงี้ย ก็ตอนมึงไม่อยู่กูก็ฮอตไงกูก็ หล่อก็ทำไมอ่ะก็กูที่หนึ่งในขุงเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบสวนไปทำไมวะก็มีความรักตามวัยอะไร
มีความรักตามวัย ตอนนี้เป็นไวรัลแล้วมั้ยมีความรักตามวัยเดี๋ยวต้องมีนะแฮชแท็กนี้ต้องมานะ โอเค คนอื่นๆแล้วน้องๆหลุดหัวเราะกันบ้างไหมเล่นกับพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
โดนอ่ะเป็นยังไงครับ
คือตอนที่ผมเข้าฉากกับพี่นัทอะผมจะต้องใจแข็งตลอดไงเพราะว่าพี่นัทอะเขาจะเป็นคนที่เล่นแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่บอกใครเลย คือมันจะมีฉากหนึ่งที่ผมต้องนิ่งๆไงแต่พี่เขาอะไปคุยกับร้านไอติมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ต้องแบบ
ครับ
กั้นตัวเองไว้อะไม่ให้ตัวเองหัวเราะออกมา
ซึ่งเราต้องเล่นด้วยกันตลอดเพราะว่าเป็นน้องชายของนัท
ใช่เป็นน้องชายครับใช่
เป็นน้องชายของนัทเองนะฮะ
ครับ
โอเคคนอื่น
คำถามต่อไปอะไรนะฮะ
เออทำไมดูรีบจังอะ
คำถามสุดท้ายเลยแล้วกัน อะไรนะฮะฝากโยนให้น้องๆตอบด้วยครับโอ้นี่โยนอ้าวช่วยกันหน่อยมีใครขำกับนัทอีกไหมที่แบบมีอะไรหลุดๆในการเข้าซีนกัน มีไหมครับ
น่าจะเป็นซีนกินมาม่าครับ
กินมาม่าเป็นยังไงครับกินมาม่า
มันเป็นซีนที่เขาอ่ะยกมาม่าเข้ามาเพื่อที่จะให้เรากินเสร็จแล้ว
เนี่ยกูไม่เหลือมุกอะไรในหนังแล้วเนี่ยกู spoil หมดแล้ว
เอา
กูไม่หาแล้วเนี่ยในหนัง
เหรอเอาก็เขาบอกให้คุยไม่รู้
spoil เปล่า spoil เปล่า
ได้
spoil ได้ไหมฮะ spoil ได้ไหม
ยังได้อยู่ยังพอได้ยังพอได้ต้องแล้วล่ะ
มันก็แบบว่าเป็นซีนที่เขาเหมือน improvise ขึ้นมาทุกคนก็แย่งกันกินแต่เขาอ่ะไม่แบ่งใครเลย
ครับ
เขากินคนเดียวคนอื่นไม่มีใครได้กินเลย ไม่มีใครได้กิน
ขำแรงสุด
หัวเราะไหมล่ะหัวเราะไหมล่ะเห็นไหมฮะ ไปดูกันเอาเองดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
รอดูรอดู
ครับครับ
รอดูแล้ว
โอเคครับต่อไปแล้วนะ <laughs> จันทบุรีอีกครั้งครับ สถานที่คือ ใช้สถานที่จันทบุรีอย่างเดียวเลยเหรอครับพี่
ครับเพราะมันเป็นบ้านเกิดนัทเขาครับ
อ้าวโยนเลยนะพี่แหมชาวจันทบุรีเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่มันเป็นบ้านเกิดของเรา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนเลยมันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปน้อยมากอะฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำหนังย้อนยุคถ้ากลับไปที่นั่นน่าจะดี และอย่างเรามีเพื่อนเยอะ
ครับ
มันช่วยอำนวยความสะดวกไง
จริงๆไม่มีอะไรคิดถึงบ้านอยากกลับไปหลัง
แล้วก็พอได้นับมันเป็นพระเอกเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนจันทร์ด้วย
อ๋อ
จริงๆเป็นฝั่งป่าป่าครับเป็นคนคลองน้ำใสครับก็เหมือนจะคุกคีกับ หมูชะมวงแบบปลาต้มอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่เด็กครับ
อ่า
ก็เลยไม่ จริงๆมันก็คือสิจันทบุรีอีกครั้งนะเพราะว่าตั้งแต่โตอ่ะ
จันทบุรี
ใช่เพราะว่าแบบก็ผมก็ไม่ได้กลับบ้านเท่าไหร่ครับใช่
อืม
ครับ
นัดแยกออกระหว่างต้นมังคุดกับต้นทุเรียนรู้ไหมว่าอันไหนมังคุดอันไหนทุเรียน โอ้ยอันนี้คำถามมัน
คือ
spoil ไปต้องแบบมังคุดกับเงาะ
ผมแยกไม่ออกครับคือผมว่าโดนคุณย่าเรียกว่าจันกบฏเพราะว่าความรู้เบื้องต้นของคนจันอ่ะคือต่ำเตี้ยเลียดินมากแบบเลี้ยวไปนี่ไปไหนไปกินข้าวที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่า รู้สึกดีที่ได้กลับไปถ่ายที่จันทร์กันนะครับพอคุยกับป๊าป๊าเอ้ยป้าเดี๋ยวรอบนี้เราไปถ่ายที่จันทร์กันนะเขาเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่วิธีการเล่าเหมือนอาเป้เลยครับผมว่ามันเป็นโทน โจ๊กบางอย่างของคนจันทร์อ่ะแล้วผมไม่รู้มันคือโทนอะไรที่ผม
อ่า
แต่มันรู้ได้เลยว่าแบบเฮ้ยคนแบบนี้น่าจะมาจากระบบการศึกษาเดียวกันที่ขลุงอะไรเงี้ย
เอ้นี่
เขาพูดเหมือนเขาไม่ใช่คนจันทร์
มันดู <laughs> เรื่องเป็นแบบนี้ ฉะนั้น ฉากต่างๆทุกอย่างเริ่มเมนอยู่ในขลุงว่ะครับ
ครับ
อำเภอขลุง
อำเภอขลุงแล้วก็อำเภอเมืองครับ
อ่า
มันจะเชื่อมโยงกันเพราะว่าแก๊งเด็กเนี่ยเขาจะเรียนอยู่ในอำเภอเมือง
ครับ
แต่บ้านเขาจะอยู่อำเภอขลุง
อ๋อ แล้วที่ขลุงมีอะไรดีครับพี่ที่นั่นมีความสวยงามมีอะไรที่อยากจะ
มันจะมีความนิ่งมันจะมีความนิ่งซึ่งคนที่เขาอยู่ขลุงเนี่ยเขาจะไม่ไปไหน
น้องๆมีความนิ่ง อืม
เติบโตที่นั่นอยู่ที่นั่นตายที่นั่น แล้วจะมีความชิลอยู่ตรงนั้นบ้านเมืองก็ไม่เปลี่ยนแปลงอันนั้นแหละครับผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของอำเภอขลุง
อ่าฮะ ของขลุงเป็นยังไงบ้างครับไปอยู่ที่ขลุงได้ถ่ายทำที่นั่นแล้วอยากไปอยู่ไหม
อยากไปอยู่ขลุงครับ เพราะว่าขลุงดูเป็นจังหวัดที่ มีความคลาสสิกครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็ทุกคนที่นั่นใจดีครับ
โมเน่ล่ะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็หนู
ยังไม่ได้ฟังเสียงเลย
ที่พี่เป้พูดใช่ไหมคะแบบว่าคนที่ขุงเขาก็จะอยู่ที่ขุงไปตลอดอะไรเงี้ยคือมันมีวันหนึ่งใช่ไหมคะที่แบบปิดกองแล้วเขาก็แบบเลี้ยงข้าวกัน แล้วก็เหมือนมีเพื่อนนะเป้คนหนึ่งที่เขาแบบอยู่ขุงอยู่แล้วแล้วอยู่ดีเขาก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็แบบนั่งคุยกับพี่นัทอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบพี่นัทก็คุยกับเขา2 ชั่วโมงแบบคนอื่นก็คือปาร์ตี้กินข้าวพี่นัทคือออกไปคุยกับเพื่อนพี่เป้
ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงวันนี้คือสถานการณ์วันนั้นจริงๆอ่ะผมก็หิวข้าว แต่ว่าทุกคนอ่ะเดินเข้าไปหมดเลยแล้วเพื่อนอาเป้ก็แบบ เล่าเรื่องยาวไง detail มันลึก
คิดถึงกันมากใช่ไหมเขากำลังเล่าเรื่องกันอยู่
ผม ไอเราก็แบบ ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่เราแบบพี่นัทนั่งอยู่ตรงนั้นหนูว่าเกิน2 ชั่วโมง
ใช่ใช่
แน่นอนแล้ว
คือยังอยู่ที่เรื่องสนามบอลน่ะก็ชั่วโมงครึ่งแล้วอะนี่เราไอ้โหคุณเป้มันอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบ ไม่มีใครแบบมาช่วยกูสักคนเลยนั่งสนุกกันข้างในผมนั่งอยู่ข้างนอกงานคุยกับเขา
ไม่คือตอนแรกหนูไม่คิดว่าเป็นเพื่อนพี่เป้หนูนึกว่าแบบคนรู้จักพี่นัท
เราก็ไม่คิดว่าเราจะรู้จักเขาได้ลึกขนาดนั้นนะวันนั้นนะเนอะ
หนูก็เลยไปถามพี่เป้ว่าพี่เป้อะไรแบบว่าคนนั้นใครเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่เป้ก็บอกว่าอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะเองอยู่ตรงนั้นแหละเขาอยู่ตรงนั้นแหละหนูก็อ๋อโอเคค่ะอ๋อชิวๆดีเนาะ
จริงๆระหว่างคุยเราก็มีคำถามเดียวกันว่าใครหน้าคนนี้ มันทำไมรู้หนังเราดีใช่ไหมวะ
โอเค นี่ก็เป็น เรื่อง